สวัสดีครับ Revo สองจุดแปด ออโต้
อยู่ไหนล่ะพี่ พี่อ้น คันนี้ สองจุดแปด จี ใช่ไหม
ถูกต้องครับ สองจุดแปด จี รุ่นปี สองพันสิบเจ็ด ปลายปี เขาก็จะได้ ตัวไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์แสง แอล อี ดี ก็คือขาวๆอะนะนะครับดูโคมก็จะรู้แล้วว่าถ้าเป็นต้นปีมันจะเป็นตัวโคมปกติ นะครับ เอาละคันนี้พี่ยังไม่ได้คลีนซิ่งอย่างเต็มระบบแต่ว่าใจร้อนครับรีบถ่ายรีวิวก่อนเลยใจมันร้อน นี่ตอนซื้อมานะครับซึ่งเราก็ไม่ได้ถอดอะไรนะเราก็ให้ลูกค้าหมดเลยได้ตามนี้เลยนะครับ เจ้าของเดิมใส่ชุดแต่ง สี่คูณสี่ ออฟโรดครับ และในชุดแต่งที่เจ้าของเดิมเขาเขาซื้อมาเพื่อใส่รถเขาสวยๆอะเนาะนะครับนอกจากไอตัว เอ่อที่มันเป็นรูปแรดนะครับนะครับ
ใช่
ไม่รู้เขารู้จัก ส้มได้ยังไง อ๋อหมายถึงว่า ไม่รู้รู้จักกันหรือเปล่า
งงปะ
นะครับนี่นะครับ กันชนเหล็ก โคตรตึ๊บเลยครับ โอเคไหม
บึกบึน
บึกบึนนะครับอันเนี้ยคือได้ไปด้วยตามนี้ ทุกทุกอย่างจ้า อันเนี้ยได้มาเอ่อภาษีถึงปีหน้านะครับแล้วก็กุญแจสำรองได้มาครบครบเยี่ยมเลย
พี่อ้น แล้วคันนี้เป็นทะเบียนต่างจังหวัดอ่ะ เราจะเปลี่ยนไปกรุงเทพอะไรยังไงบอกเขาที
นี่อะไรยังไง ถามดีจังนะครับ ไม่ว่าลูกค้าที่จะซื้อเรา นะครับ จะภูมิลำเนากรุงเทพต่างจังหวัด ที่ไหนก็ตามในไทยแลนด์ของเราเนี่ยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจัดจัดการเปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพให้เพราะว่าเต็นท์เราอยู่เต็นท์เราอยู่กรุงเทพเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพให้ตอนโอน คือทำให้เสร็จเรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าลูกค้าจะซื้อด้วยเงินสดหรือเงินผ่อนนะครับอย่างเดือนที่แล้วก็มี X Series คันหนึ่ง
อ่า
ทะเบียนจังหวัดชลบุรี
ค่ะ
พอลูกค้าซื้อเราก็ นะครับ ขอใช้ป้ายกรุงเทพดำเนินการอะไรทุกอย่างให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ
คลิปนี้เราถ่ายเรียวๆกันเลยนะคะ
เรียวๆจริงๆอ่ะเรียวๆอยู่แล้วทุกทุกคันแหละครับเนาะอ่ะมาแวะดูอันนี้ก่อนนะจ๋า
อ่า นี่ค่ะ กุญแจสำรองครบ
อืมนึกว่าเต่าโอเคต่อครับ
<laughs>
เหมือนว่า
เหมือนเหมือน
นะเหมือนนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวลดเสียงก่อนลดเสียงก่อนอ่ะส้มถ่ายอย่างอื่นก่อน
ได้จ้า
เดี๋ยวไม่ใช่หรอกเดี๋ยว วิทยุมันติดลิขสิทธิ์ไง
นี่ปุ่มสตาร์ท
นี่นะจ๊ะปุ่มสตาร์ท คันนี้มี Smart Entry ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอน ประตูเดี๋ยวเดี๋ยวชี้ให้ดู
ได้จ้ะ
นะครับโอเค อันนี้อะไร
Cruise Control
ขอเสียงแบบดูไฮโซหน่อยสิส้ม
Cruise Control <laughs> อันนี้ไฮโซแล้วป่ะ
สุดยอดเลยส้ม
<laughs>
พวงอะไรอะไรส้ม
พวงมาลัย multifunction
เพราะว่าเป็นตัวอะไรส้ม ตัว G ส้มตัว G ครับ
อ๋อ โอเค
นะครับ อ่ะต่อแอร์อัตโนมัติ นะครับอ่ะเข้าเกียร์ถอย อ่ะเห็นบอ
ชัดเจนค่ะ
เห็น โอเคนะครับเกียร์ออโต้นะ เลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันกว่ากิโลแท้แท้รถคันนี้รุ่นปีสองพันสิบเจ็ด ปลายปีจนถึงวันนี้ก็ประมาณเจ็ดปี
อ่า
นะครับเลขไมล์ไม่มีการปรับไม่มีการ กรอไม่มีการอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับมาตรวจสอบได้เลยจิ้ม เดี๋ยวนี้มันมีวิธีการตรวจสอบครับง่ายครับนะโอเคไหม
โอเค
นะครับไม่มีปรับไม่มีโกงไม่มีกรอและอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกนะครับ เอาความสมบูรณ์ของตัวรถคันนี้เลยนะ
ค่ะ
เจ้าของเดิมนะเอาเลขทะเบียนไปเช็คก็ได้ครับศูนย์โตโยต้าเขามีทั่วประเทศนะเจ้าของเดิมเข้าศูนย์ทุกระยะครับอันนี้พี่เช็คมาก่อนรับซื้ออยู่แล้วโอเคป่ะนะครับนั่นแปลว่าเขาดูแลเขาดูแลรถมาดีดูแลรถถึงถึงเลยนะครับต่อมาแวะนิดนึงอ่ะส้มใจเย็นๆส้มเดี๋ยวลูกค้ามึนหัวใจเย็นๆ
จ้า โอเค
เออ
เบาะไฟฟ้า
แม่ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ
ใช่ค่ะ
คนนั่งไม่ได้นะเพราะส่วนมากคนขับจ่ายตังค์นะครับบางทีคนนั่งข้างบนอย่างเดียวก็เลยไม่ได้ไฟฟ้าโดยโดยละมังละมังนะครับ
<laughs>
โอเคมาต่อต่อต่อ อ่ะไปดู อ่ะแกะเลยละกัน
เคฟ
นะถ่ายเรียวๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ ตะคงตะเคบางๆเดิมเดิมเดี๋ยวได้ดูแน่นอนน็อตไม่ขยับไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้ดูด้านข้างก่อนเนาะ นะครับ
จ้ะ
ต่อมาอ่ะส้มเอ้ย เชิญเลยส้มเอ้ย ไปถ่ายเบาะถ่ายภายในเดี๋ยวพี่ค่อยแกะตะเข็บให้ลูกค้าดูจ้า
สภาพเบาะหลังเขากริบมาก ภายในเขาเลี่ยมเลี่ยม
ใช่ครับอันนี้ยังไม่ได้คลีนซิ่งเต็มระบบนะครับอันนี้ล้างรถแบบล้างแบบธรรมดาเลยสามร้อยอ่ะ
ล้างดูดฝุ่น
ล้างดูดฝุ่นธรรมดาสามร้อยนะนี่ดูตะขงตะเข็บบางๆนะครับมองเห็นใช่ไหม
เห็นค่ะ
นะไม่มีคำว่าย้อมหมาย้อมแมวใดๆทั้งสิ้นครับนะครับอ่ะถ่ายเออ
แผงประตู
แผงประตูโน่นนี่นั่นไปตามสบายส้มเอ้ยแวะมานี่หน่อยอ้อมมานี่หน่อย
ได้จ้า
ถ่ายน็อตไม่ขยับให้ลูกค้าดูทีไม่ต้องตัดช็อตเสียเวลา
อ่ะ นี่จ้ะ
นี่จ้ะ
น็อต
ปกติเราจะรีวิวอยู่หน้าเต็นท์ครับวันนี้ไม่รู้คิดอะไรครับจอดนี่ก็รีวิวถ่ายเลยง่ายดีนะครับน็อตไม่มีขยับนะโอเคไปเจอกันท้ายรถต่อ นี่กระโดดมาถ่ายท้ายรถไวจังนะครับ
ใช่ <laughs>
ย้ำนะชุดแต่งออฟโรดได้ตามนี้ทุกอย่างคือเห็นยังไงได้ไปตามนี้ everything เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับโอเคมา แต่คันนี้ไม่ใช่ออฟโรดนะ คันนี้คือตัวสี่คูณสองนะครับ แต่ว่าเจ้าของเดิมคือเขาชอบไงมันแต่งมันก็ดูเท่ๆอะเนาะ
ใช่
นะครับดูสภาพ
liner
liner ส้มเอ้ยดูแค่นี้มันก็จะไม่เหมือนเวลาเราไปดูรถก่อนที่เราจะรับเข้ามาสิ
จ้ะ อ่ะ
ไปให้ลูกค้าดู สี่ แอล สี่ อาร์ ดูไปเลย
ตัวหนังสืออยู่ครบครบ สี่ แอล นะคะ คมคม
ใช่จะรูกลม
ตามสูตร
ๆนะครับ
นี่ค่ะ สี่ อาร์
ถูกต้องครับ เจ้ารีโว่ สี่ ประตู สองจุดแปด จี ท็อปสุดของขับเคลื่อน สี่ ล้อลำนี้น้องแอดมินผมชอบมากๆด้วยเหตุผลหนึ่งข้อ
<laughs> หล่อ
ชอบเพราะอะไรส้ม
อืมเพราะมันมีตัวนี้
<laughs> มาด้านซ้าย กันมั่ง นี่ ตะคงตะเข็บต่างๆนะครับนี่นะ เดิมๆไม่มีตุ้มตามอะไรทั้งสิ้นนะจ๊ะส้มเอ้ยถ่ายเกียร์ออโต้โน่นนี่นั่นถ่ายสภาพคอนโซลให้ลูกค้าดูตามสบาย
<laughs> นี่จ้ะผู้หญิงตัวเล็กๆก็ขับได้
ใช่ครับในคลิปรีวิวนี้ผมถ่ายแบบ real แบบ real จริงๆเลยนะพอดีวันนี้กลางวันยุ่งๆเรื่องอื่นเยอะว่าจะถ่ายตอนกลางวันแล้วไม่ได้ถ่าย นะครับ นี่นะจ๊ะน็อตไม่ขยับ นี่เหลือประตูหลังซ้ายเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับดูเลยแต่คนตะเข็บต่างๆเดิมๆโครงอะไรต่างๆเดิมๆสบายใจได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะถ่ายเบาะภายในให้ลูกค้าดูทีและอยากจะบอกอีกอย่างครับแอร์โคตรจะหนาวครับ
จริง นี่ค่ะเบาะ
นะครับมันสมบูรณ์มากๆเออมีแอร์หลังด้วยนะ
สวย
เพราะว่าเป็นตัว G
ๆหน้าสวยๆสีน้ำเงินเนี่ยเขาเด่นจริงๆชอบมาก
ใช่ครับเนี่ยฝนเริ่มตกปล่อยๆแล้วเนี่ยฮะ
ใช่
ดูละอองฝนเห็นป่ะ
ใช่ค่ะ
เอออันนี้เราว่างมากกันนะส้มนะรีวิวกลางฝนเนาะในร่มมีตั้งเยอะไม่รีวิวเนาะ
<laughs> ใช่
มา โตโยต้า รีโว่ครับเป็นรถที่เวลาเราเปิดฝากระโปรงขึ้นมา มันจะมีไอ้นี่อยู่สองจุด
อ่า
คือไอ้ที่วาง แป้นรับอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะนะครับเอาอันไหนก็ได้ครับตามสบายครับนะอันนี้ดูเลย สติกเกอร์ต่างๆครบครบเม็ดอาร์คลอนตะเข็บอะไรต่างๆเดิมๆอ่ะส้มเอ้ยเดินเข้าไปเลยน็อตไม่ขยับ
มาจ้า น็อตไม่มีขยับ
รถทุกคันที่เต็นท์จับเปลี่ยนถ่าย ของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ อ่าอย่างรถกระบะก็จะมีน้ำมันเฟืองท้ายด้วย นะครับ นะ แต่อย่างคันนี้มันก็ไม่แพงเพราะว่ามันเป็นสี่คูณสองก็เหมือนทั่วๆไป
ใช่ค่ะ
นะครับ ถ้าอย่างสี่คูณสี่ก็อาจจะแพงขึ้นมานะครับตอนนี้ขับเคลื่อนสองล้อสี่คูณสองเท่ากับแปดนะครับ
<laughs>
<laughs> ได้ปะ
ได้
โอเคอ่ะถ่ายเลยส้มดูเลยตรงนี้น็อตดำๆเนี่ยดูรีโว่รถดูง่ายครับลูกค้า จริงๆผมชอบมากอย่างหนึ่งรู้ป่ะอะไร
อะไรคะ
ถ้าลูกค้าที่หาข้อมูลศึกษาข้อมูลในตัวรถที่ฉันอยากได้มาแล้วมันคุยง่ายนึกออกป่ะ
อ่า ใช่
แต่ไอ้ที่คุยยากคืออะไรไอ้ประเภทที่ว่าดูเสร็จดูมันทั้งสิบกว่าคันน่ะคือเต็นท์เราก็เล็กๆแหละสิบกว่าคัน ไอ้ประเภทที่แบบว่าดูเสร็จปรึกษาเมียพวกนี้คุยยากส้มไม่ต้องไปเสียเวลาคุยเอาคนที่แบบพร้อมซื้อจริงๆเลยโอเคไหม
ค่ะ
นะครับแจ้งราคากันเลยดีไหม
ดี
เพราะฝนมันเริ่มปล่อยๆนะครับเงินสด ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเงินผ่อนผ่อนหกปีเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ผ่อนเจ็ดปีเดือนหนึ่งไม่ถึงหมื่นสำหรับลูกค้าเครดิตปกตินะจ๊ะ
วีดีโอคอลเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ แอดมินส้มค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์
หรือเบอร์พี่อ้นครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 ศูนย์
โอเคเต็นท์เรานะครับก็ชื่อเดียวกับชื่อช่องเนาะรถบ้านโลมาน้อยนะครับเป็นเต็นท์เล็กๆเต็นท์หนึ่งอยู่ถนนรามคำแหงมีนบุรีกรุงเทพครับนะ ออฟฟิศเล็กๆเต็นท์เล็กๆครับเคยได้ยินไหมมีน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับบริการทุกอย่างคุยทุกอย่างอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่ต้องมานั่งแปลไทยเป็นไทยให้เสียเวลาครับโอเค
โอเค
ไม่มั่วแต่ทั่วถึงครับสวัสดีครับ เราจะยังบ๊ายบายกันไม่ได้ครับเพราะว่าต้องสวัสดีสวยๆครับสวัสดีครับ
<laughs>